วัดป่าข่อยเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีศรัทธามหากุศลและชมมหกรรมบันเทิงการกุศลครั้งยิ่งใหญ่ครั้งแรกของเมืองสวรรคโลกณวัดป่าข่อยอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยชมวงดนตรีลูกทุ่งวงใหญ่พร้อมด้วยศิลปินตัวน้อยรับเชิญจากเวที The Voice Kids และไมค์ทองคำน้องหยำภาสกรสิงห์ปาน
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มี วิชา
น้องสันวงศธรสมศรี
เห็นร่างการดา น้ำตาฉลน แววตาพลอยพร่ามืดมน น้ำตาเมือง
น้องแนนภัทรพลเสือบุญมี
เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า ห้าเรียกอา ลดมาพันเรียกลุง
น้องขิมพิชชาพรหอมขุนทศ
ลูกเอ๋ยวันนี้คงมีข้าวกิน แม่ไป รับจ้างขุดดินแบกหิน
ยังไม่พอชมโชว์สุดพิเศษจากกรุงเทพน้องอาร์ตมายากลคนดนตรีไทย พร้อมด้วยความอลังการสุดยิ่งใหญ่กับบางกอกคาบาเร่โชว์และพบกับนักร้องในอดีตรับเชิญกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์เจ้าของบทเพลงปูน้อยหนีบมือ
บ่เคยไปเจอให้ผู้มันงับนิ้วมือนี่นาบ่ได้เคยพูดว่า คุณแม่ขาผู้น้อยหนีบมือ
ครั้งแรกของเมืองสวรรคโลกที่ท่านจะทึ่งและประทับใจไม่รู้ลืมคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ วัดป่าข่อยเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า หก สี่ สาม หนึ่ง ห้า เก้า และ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สาม หก ห้า แปด เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หก สี่ สาม หนึ่ง ห้า เก้า และ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สาม หก ห้า แปด เก้า บัตรการกุศล หนึ่งร้อย บาททุกที่นั่งรายได้ทั้งหมดสมทบทุนสร้างศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหม่แทนหลังเก่าที่ชำรุดโปรดอย่าพลาดความบันเทิงมหากุศลครั้งนี้